เฮ้ยโยสวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคสเกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม PPSSPP อีกแล้วนะผมกับเกม Heroes Vs ครับผม โอเคเป็นเกมแนวต่อสู้อีกแล้วนะผมกับ รวมดาวของ มีทั้งไรเดอร์ อุลตร้าแมนแล้วก็ กันดั้มนะผมมาก็วันนี้ก็ เล่น VS Com นะ VS Bot เหมือนเดิมนะ โอเคก็ตัวที่นี้ก็ครบนะผม โอเคบางตัวก็รู้จักบางตัวเขาไม่รู้จักนะผม มา ก็ ก่อนอื่นนะก็เอาไรเดอร์ก่อนนะผมกับไรเดอร์ดับเบิล
俺たちの力、見せてあげるよ。
แล้วก็คู่ต่อสู้นะก็เอาแน่นอนก็เอเทอร์ดอน
さあ、地獄を楽しみな。
โอเคเรื่องด่านนะผมมีอยู่3ด่านกับอีก1อ๋ออีกด่านบอสเหรอโอเค เอาด่านไรเดอร์ไปแล้วก็ ระดับความยากก็เอา3ดาวพอนะเซิร์ฟ โอเคเพลงส่วนเพลงก็ปิดไปนะผมก็ ลิขสิทธิ์นะผม โอเคมา โอเคเพลงอาจจะเงียบๆหน่อยนะผม
さあ、お前の罪を数えろ。
มาเราก็เพลงของแพ้ไปซะ
死神のパーティータイムだ。
มาวิธีเล่นง่ายๆนะผมก็กด สี่เหลี่ยมก็โจมตีปกตินะผมกดสามเหลี่ยมใช้ skill กด X dash นะผมหรือว่าหลบ กด O กด O กระโดดนะ กด R ใช้การ์ดนะผม กด L กดกัน
どうだ。
เห็นมา
俺の邪魔をするな。
อุ้ย ขนาด3ดาวยังเก่งขนาดนี้วะ มา แฟงไตรซา อุ้ยฮึบ อุ้ยอุ้ย มา ไม่ตาย ไม่ตายน่าจะกด L กับสามเหลี่ยมพร้อมกัน นี่ไง มา โอ้โหเป็น Extreme แม่งภาพในมูวี่ด้วย หนีอย่างเท่
甘いな。
เอาไหมนะ พุ่งชน ฮึบ
ここだ。
โอ้ยเท่ ฮ่า ตูม อย่างเท่ เยี่ยมไกลละไป
決まったな。
ที่มาตนะ Finish โอเคครับผม ต่อไปน่าจะเป็นอุลตร้าแมน โอเคมันจะช้าหน่อย มาคู่ที่สองนะก็อุลตร้าแมนนะผม อุลตร้าแมนที่ชอบก็น่าจะเป็นซีโร่นะผม
さあ来い、ぶっ飛ばしてやるぜ。
คู่ต่อสู้ก็ต้องแน่นอนครับคู่แคนนะครับเบเลียวนะผมอุลตร้าแมนเบเลียว
今から本当の恐怖を見せてやる。
โอเคดาดกันดาดน้องอุลตร้าแมนเหมือนเดิม โอเคไป โอเคมาแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ยวะเนี่ย
俺はウルトラマンゼロ、セブンの息子だ。貴様に俺様の相手が務まるのか？
มา ฮึบฮะ ฮึ อุ้ย ฮะ ฮะ ฮีโร่ มา อุ้ยแม่งมืดมืด ฮะ อุ้ย
来い。
อุ้ยอุ้ย มันแม่งไม่ทัน อุ้ย แม่งหลบยากมาก โหแม่งใส่ มาอึบต่อ คอมโบสะใจดิเกมนี้ ฮะฮะ แม่งมืดมืดมองไม่เห็น มา ไม่ตาย อีกแซ่ ปิง นี่เป็นล่างเลยจำไม่ได้แล้วที่ล่างเลย ฮะ ยังไงต่อ เป็นธนู ยิงไป บีมันนะ ตูม ไม่มีควงด้วย ไก่ละไปอ่ะ โหยัง ดวลเสร็จเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคจัดเป็น อันนี้น่าจะประชันกัน มา แม่ง11,000กับ 6,000 เอาก่อนเลย ใส่กาไปเรื่อยๆ โอเคอัพไป โอเคเหลือการ์ดใบเดียว โอเคมัน 30,000 เรา 40,000 เราชนะนะผม
あっけなかったぜ。
มาเจอไม่ตายสำรอง อย่างเท่ เยี่ยม โอเค you win โอเคคู่ต่อไปนะผมก็น่าจะเอากันดั้ม กันดั้มก็ชอบที่สุดก็ก็อดกันดั้มนะผม
キングオブハートの名にかけて。
แม่งเลเวล5จะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย โอเคก็คู่ต่อสู้ก็น่าจะ แน่นอนครับมาสเตอร์กันดั้ม
この拳で語ってやろうぞ。
อาจารย์ โอเคสถานที่ก็น่าจะกันดั้ม ดาว3ดาวจะรอดไหมเนี่ย เลเวล5กับ50เนี่ยฮะ โอเค ด่านนี้มาเป็นสังเวียนเลย
行くぞ
อีกโซ่
東方不敗の名のもとに。私がメイドに送ってやるわ。
มาเริ่มเลื่อนเลย อุ้ย ไปอึ๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเหือโดนกลางหลัง อุ้ย หา โอ้ย อือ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  ฮะ คอมโบสะใจ เฮีย โอ้ย อืออือ อืออือ โอ้ชูเฮา เกมเยอะตัดอืออืออือ ฮ่าฮึบ ฮึบฮ่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอือ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่ง โอ้โหระยะไกลอย่างเดียวนะมึง ระยะไกล โอ้โหระยะไกลอย่างเดียว ระยะไกล มา กูมา ขายแค่เต้ กลาง ไปล่างทอง อย่างสวย
一気に決める。
ต่อยรั้ว มาทำไม่ตาย อีกโซ กอดตบฟิงกา มาเป็นมือ จับไป โอเคเยี่ยมไก่ละไปพอดี ยูวิน โอเคคู่สุดท้ายแล้วผม คู่สุดท้ายเอาตัว พิเศษดีกว่า ตัวลับเนี่ย3ตัวที่ปลดล็อก น่าจะมีไอ้ไซฟรีดอม อุลตร้าแมนซากะแล้วก็ ไอ้ไรเดอร์โฟเซ่นะผม โอเค ผมก็เอานี้แล้วกันนะกับ ไซฟรีดอมนะผม
守りたい世界があるんだ。
จากกันดั้ม ส่วนคู่ต่อสู้นะเอาอะไรดี โอเคเอารีบอร์นกันดั้มดีกว่า
この僕こそ人類を導くガンダムだ。
อันนี้ของจากไอ้ ดับเบิลโอกันดั้มดับเบิลโอ โอเคสุ่มดาร์ดบอส โอเคไป แม่งจะไหวไหมใน24กับ50นะฮะ โอเคมาที่ดากันดั้มเหมือนเดิม
正しい戦争なんてあるものか。
来るべき対話へと導くのはこの僕だ。
มาเริ่มก่อนได้เปรียบ
愚かな。
これなら
อุ้ยหือ มา อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแม่งมาเต็มอุ้ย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  อุ้ย อีกโซ่ แม่ง เข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าไกลไม่ได้เลยเดี๋ยว ขอแถวไป มาไกล จังหวะนี้แหละ เฮ้ย มา อุ้ยแม่งไม่โดน ไม่ตายไม่โดน เหลือ3หลอด อุ้ยอุ้ย แม่งไม่ให้เข้าใกล้เลยนี่นะ เดี๋ยว หลบได้ จัดเป็น มา วัดที่ดวงแล้ว 6,000 กว่า กับ6,200แม่งเท่ากัน โอ้โหยังชนะวุดวิด
もう終わりにしたいんだ。
วุดวิดนะ โหยังชนะอยู่ โหแต่ไม่ค่อยลดด้วย เต็มเต็ม โอเคแก้ตัวเอาใหม่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะมึง เก่งจนจะจบคลิป มา อุ้ย ไปปล่อยแต่ก็ไกลระยะไกล ไม่มาใกล้มั่งเลย มา เฮ้ยเด้ มา สู้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ อุ้ย จัดเบ็ด
これ以上させないでくれ。
6,700กับ6,200โอ้ยมีแต่การธรรมดาว่ะ จะรอดไหม โอ้โหวุดวิด
もう終わりにしたいんだ。
เรา49,000ยังพอได้อยู่ แม่งระยะไกลอย่างนี้นะมึง มาใกล้ๆ หนีไปไหนแล้ว เฮีย โหเลยดาวเดียวจะรอดไหม อุ้ย อุ้ย เอื้อ แม่งใส่กูไม่ยั้งเลย เอื้อ อย่างโหดนี่ฮะ มาแก้ตัวครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็เลยตามเลยนะผม แม่งไม่โงดไปว่ะแม่ง
正しい戦争なんて。
期待しているよ。これが僕の力だ。
ไม่ให้เข้าใกล้
なかなかやるね。
これで行くよ。
อืมอืมอืม อืม อืมมา
これが僕の力だ。
โอ้โห
遅い。
โอ้โหมันใช้ไม่ตาย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
リボーンズキャノン。
เอื้อ เอื้อ เอื้อแม่ง โดนรัวๆเลยเอื้อ
リボーンズキャノン。リボーンズキャノン。
ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วปรับระดับ2แม่งเลย แม่งตึงจัดเอ รีบอร์นกันดั้มเลยนะ มาเข้าสุดท้ายสุดละ เข้าสุดท้าย สุดละนะ ถ้า ไม่ชนะก็ ถ้าแพ้อีกก็ ไม่รู้จะว่ายังไง ขนาดปรับระดับแล้วนะ มา
なかなかやるね。
แม่งอย่างตึงไอ้รีบอร์นกันดั้มเนี่ย
愚かな。
อุ้ย
なかなか
อืม อืม สวยนะ สบายสบายแล้วตอนนี้ ปรับระดับ <laughs> สบายสบายแล้วฮะ อีกโย เฮีย เขียนะ
なかなかやる。
อืม
愚か愚か。
โซ่ อุ้ยอุ้ย เออ นั่นแหละ กว่าชนะ โอเค โอเค ไม่ได้เอสไม่เป็นไรแล้วผมก็จบคลิปนะผม ก็ พอแค่นี้ก่อนนะผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะผม โอเค ไป ละ